魔貫光殺砲。
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม MysteryMidir นะครับใน Dragon Ball Legends อีกเช่นเคยนะครับผมและคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันกับทีมมาจินบูซากะนั่นเองนะครับผมแม่ทีมนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือมันโหดนะครับโหดมากด้วยนะ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นทีมนี้กันนั่นเองนะครับผมแต่เราจะเอาโกเทนคูดของเรานะครับมาลองเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าจะประกอบไปด้วยคลิปบูนะครับผมบูผอมนะฮะแล้วก็โกเทนคูดของผมนั่นเองนะครับส่วนของที่ผมจะใส่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผม let's go What Line เอทว่ะ Line เอท of Evil What up เขียวเลยจ้าทำไรเยอะหลบรออ่ะหลบทันอยู่ตีเออ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เชนครับไปเขียว ยาวๆน้องเฮ้ยใครสนน่ะสับมาไปเลยบู let's go สับเป้าสับเป้าสนใจเป้าไม่สนใจเหรอกำลูกนี้ผมสับดีกว่าลบแทบฟ้า <laughs> ราก่อนครับราก่อนตีเลยเฮ้ยสวยมีแปลงร่างด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้ shit I'm dead ได้อยู่สับครับเอ้เขียวลบลบเขียวตีโอ้สวย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันลกมันลกแท็บ <laughs> มันลกมันลกเอ้ยสวยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ก็รอเหมือนเดิมด้วยนะหนาโบรเอองั้นกูตีเลยมึงหลบไม่ได้แล้วมึงหลบไม่ได้แล้วลาก่อน <laughs> ตีเลยครับสวัสดีนี่เจอเด็กเปรตกูกูมีเด็กเปรตเหมือนกันเด็กเปรตเวอร์ชั่นใหม่ตายซะเถอะ แฮะ รอหลบ เขียว แท็บ เฮ้ยไอ้เด็กเหี้ยโอ้โหโคตรเหี้ยเลย ดีนะผมมีอดูร้านอยู่ผมไม่เป็นไรครับ <laughs> ไอ้เหี้ยพุ่งมาไอ้นี่เลยอะ ชั่วเขียว เจอมันต้องเจอเจอสเต็ปตัวเองเอาคืนไป <laughs> เอาคืนไปเลย
正義の死神大勝利だぜ。
เย้ Fusion Warrior แล้วอ้าวทำไมมีดูโอกอตคีอยู่แถวนี้ด้วยมา มาเลยครับมาเลยแท็บ หลบโอ้ยเยี่ยมีเขียวเด็กเยี่ยกูน่าจะรู้ก่อนวะสับครับ แต่มึงไม่มีโคเวอร์นู <laughs> นั่นคือปัญหาเลยว่ะน้อง ฮะนั่นคือปัญหาเลยกูจะบอกให้ <laughs> การที่มึงไม่มีโคเวอร์นูเนี่ยหลบตีโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชิด โอเคได้ ผ่านครับ ต่อเนื่อง มึงตายโดนแรงขนาดนี้มึงตายแน่บอกเลยไม่รอดผมไม่ต้องเปลี่ยนตัวก็ได้เนี่ยเชนแม่งเลยสัตว์ <laughs> หลบหลบ ตีเอ้ยสวยเฮียมันมีโล่นี่มา อ่ะจัดมาจัดมาครับ สับ เฮ้ยเบจิต้าสมาฮิวดิจังหวะนี้แท็บ หลบเอ้ยเอาโอ้ ผมติดไอ้นี่ว่ะเมื่อกี้ บ้าจริง อย่าอย่าอย่าแปลงร่างนะขอร้องละเออสับก่อนสับก่อนโอเคโอเคโอเค <laughs> เออแล้วค่อยแปลงร่างโอเคผ่านผ่านผ่าน อย่างนี้โอเคละ สับอีกได้ <laughs> จัดวะ เออชิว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  มาครับมาครับมีบ้านไหมมีบ้านไหม ไหนบาสบาสบาสโชว์มาทีนึงนี่อ๋อยัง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  บาสบาส สวยแหละรับไป <laughs> เองมีล็อกแต่ไม่มีโคนูว่ะ เออ ลาก่อนน้อง โอ้ยแท็บ ตีหลบหลบ หลบสวยงาม เออ สับครับหลบ หลบสวยงามแย่ว่ะ เบน รอ สวยงาม อ่า Fusion Warrior มา หัวเด้อหัวเด้อแท็บ เฮ้ย หลบ เขียว หลบครับ หลบ หลบอีก หลบ ตี แย่ หลบทันปะวะ เอ้า สวย <laughs> ได้อยู่ สับเขาแบบนี้โควนูมา เออ สวยดีแบบนี้ ยาวๆ อ่ะ ขี้หมดอ่ะ หลบ สวย โอเคได้อยู่ครับ ดรอป เออ เขียวมาครับ รีเวนิตเกต ต่อเนื่อง ตีไปฮะ เอาดราก้อนบอลนะครับ ปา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 บ แล้วก็ฟ้า สับตัวเปล่า เออ ดีดีทำดีทำดี ถ้าสับตัวมึงโดนอะเจ็บเลยอะเมื่อกี้ แท็บ ลบ ตี ตี ชอบรอเหรอ กูก็ชอบเหมือนกัน คนแบบมึงอะ <laughs> เขียวครับ มา Let's go โควนูห้าวิครับ ยาวๆ สับครับ เอ้ย เมนมา <laughs> แล้วก็รัดเลยครับ นึกว่าจะเปลี่ยนตัว ไม่เปลี่ยนตัวเหรอ ฮะ เถอะ มุกนี้ใช้ไม่ได้ผลแฮะ แต่ก็นะ ยังไงก็การันตีตายอยู่แล้วครับ เพราะผมก็กะจะรัดอยู่แล้ว ลาก่อนครับผม เบจิโต้ เรียกว่าไม่ต้องฟิวชั่น แท็บ เฮ้ย แท็บ ไอ้ดีเฮียแม่งมีเขียว จัดมา ผมมีครึ่งหลอดอยู่วะ ปะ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 อื้อหือตะโคตรเจ็บ สับเลยแบบนี้ เขียว โอ้ ไม่ทันว่า แย่ อาร์ ไอ พี ลาก่อนเด็กเปรต <laughs> ผมต้องให้เด็กเปรตตายว่ะ เด็กเปรตอยู่ฟีฟีเจอร์ด้วย เพราะน่าจะ ถึกสุดแล้วล่ะ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีอะ เออ กล่าวไว้แล้วแหละ เนี่ย รอดก็แปลก แทบ เฮ้ย รับไป สวยได้อยู่ เออตัดเขียวตัดฟ้าไปครับ ตีเลย สวยงามยืนรออะไรครับ ยืนรออะไรจับหืมหืม เราไป เฉยเกตแม่งยังมีอยู่เลย ทันนอนเนี่ย หลบ อู้สวย แย่ แต่มันเสียอันติเมตไปแล้ว อื้อหือโคตรเจ็บสับ ลดการ์ดดอสปีดครับ จัดมาดิ ลบ เอาไป <laughs> ตี เออนั่นแหละเยี่ยมหมดสักทีสัตว์ รออ่ะแม่งชอบรอมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันรอดูผมอ่ะ ไอ้เชี่ยนี่แม่ง stalker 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 ต้องเจอ แอล เอฟ ไอสัตว์อย่าอย่านะอย่ามึงอย่านะมึงอย่านะแน่จริงนะ คุย เอ้ย เอส เค มา ว่าแล้ว หลบครับตี สวยงามทำอะไรเออมานี่ดิ รัวๆครับผม ช่างมัน ช่างหัวเขียวอ้าวสวยดิ <laughs> กูสาช่างหัวเขียว มึงดันสับตัวแบบนี้โอ้ยกระตุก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 ใจเย็นอย่าเพิ่งกระตุกครับลูกพี่ผมขอโทษ หลบ ตีโอ้แย่ นึกว่ามันจะหลบอ่ะผมตีเร็วเกินไปเหรอวะสับ จัดมาครับ ผมชิวๆแล้วครับ โอ้โห มา สับ ลดคีย์ไป เออนั่นแหละ เขียวครับ ครับ เฮ้ยสวย โอเค ผมมีครึ่งหลอดอยู่นะครับรอครึ่งหลอด สวย ตีเฮ้ยไม่ได้เว้ย หลบตี เฮ้ยสวย โอเค <laughs> สับครับ สไตล์เปล่า นั่นแหละ <laughs> สไตล์ทำไม รับไป อืมไทยงามๆสับ โอ้สวย ไม่นึกว่าจะสไตล์มาเลยวะ สับครับ สวยได้อยู่ นี่นานๆทีจะจับครั้งที่สองได้ตีตี ตี หลบ พุ่งไป เอ้ยไม่ทันว่ะพุ่งไปแบบ ลัด สวย <laughs> สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ เออ เยี่ยม อย่างน้อยก็จับเขียวมันได้ฮะ เยี่ยมแล้วแบบนี้ เราเสีย ultimate ฟรี แต่ก็นะ คุ้มละ กับการที่ไอ้เปรตนี่ตายอะ <laughs> เขียว เขียวอีกครับ มึงหลบเหรอ เฮ้ย ไม่หลบเว้ย หลบ ตี เฮ้ย สวย แม่งหลบแน่เลย หรือไม่มันก็ตีเข้ามาเว้ย เชื่อผมดิ ผมโดนแล้วล่ะ หลบ โอเค <laughs> สวยสวยสวย จัดมา ได้อยู่ครับ ถึกเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวรอเกรดมันเต็มเราค่อยสับหนีนะครับ ไอ้นี่มันมีไทป์ตอนเกรดเต็มนะครับ แฮะ แท็บ ฟ้า <laughs> เอ้ย สวยนี่ ตี สวยงาม รับไป ยังมีไทป์อยู่ รีบตี let's go เมน ต่อเนื่อง เอาไอ้นี่ออกนะครับ no switch ของมัน เราจะได้เปลี่ยนตัวได้ รับไป <laughs> กูก่อนว่าขอโทษที แล้วผมได้เขียวด้วยเมื่อกี้ ถ้าผมไม่ ถ้าผมมองไม่ผิดนะ เราได้คีย์ด้วยครับ สวยงามน้อง หลบ เอ้ย เอาหลบไม่ทัน แย่ สับครับ มันเสียไปละ มันเสียรัด เสียทุกอย่างเลยแต่เมนมันอะ เออ จัดมา ฟ้าเลยครับ เอ้ย สวย เมน แท็บครับ หลบ แท็บ รับไป <laughs> ตายปะวะ ทุกคนว่าตายปะ ผมว่าไม่ตายวะ โอ้ยเหี้ย เออจริงด้วย มันไม่ตายวะ แท็บ หลบ เอ้ย สวย แต่ไม่มีเกณฑ์หลบแล้ว รอบต่อไปก็น่าจะไหวแล้วครับ จัดมาเลยจ้ะ ได้แค่ทีเดียวอะแหละ ไทป์ของแกน่ะ ได้แค่นั้นแหละ เออ ตี หลบ รับไป ได้ข่าวว่าไม่มีเกณฑ์หลบ อืม เลยมา
俺に従うか、それとも死ぬか。
หัวเด้อเอ้ยหลบโอ้โหใจเย็นดิลูกพี่หลบครับรอ สวยมา I have cover no man ยวนสมาดี รับไปครับ สับตัวมา let's go เขียวมา <laughs> ยาวๆครับผม let's go สวัสดี เขียวเลยครับเขียวยาวๆเขียวเบิ่มๆโคตรเยี่ยเลยอะ โอ้แต่มันมีไอ้นี่นี่ว่ะโอ้หลบไม่ทันอ่ะเศร้า โอเคปล่อยครับ ซับ จะ ultimate เหรอใจเย็นนะโอ้ no ultimate จริงด้วย
逃がしませんよ。死んでしまいなさい。
แย่ตีแม่งเลย ตี
私も本気を出させていただきますよ。
รับไปโอ้โอ้ไม่ทันว่ะโอเค แทบ หลบไม่ครับ นา นาโบรนา <laughs> รับไว้โอเค สับโอเค ตีเลยทันปะวะผมหลบไปแล้วอะดิ ได้อยู่โอเคสวย เมนครับ ตี เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยแม่งตัดการ์ดกูหมดเลย แท็บ เดี๋ยว สวย รับไป เขียวครับ
俺の番だな。
ลบ สวย มันโดนแบนนะ <laughs> มันโดนแบนสไตล์หมดมือมันไม่มีสไตล์เล่น เขียวครับอีกรอบนึง ต่อเนื่อง ฮะยาวๆการ์ดดอสปีดเรายังเหลืออยู่เลย เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนตัวครับ ขอบาสหน่อยดีขอบาส บาสอยู่ไหนบาส อ้าวสวยดีแบบนี้ เมนเลยครับ ไม่ยาก เชน ฟ้า เอาโดนตัดบัฟด้วยเหรอ โอ้แท็บ ลบ อัลติเมท ลัด อ้าวลัดไม่ทันเว้ยแม่งเพอร์เฟกใส่กูเปรตเลย สับครับ อือฮึ ตี โอ้ สวย อ๋อ very good สวยงาม กูก็ very good เช่นกัน รับไป
俺が
ลบ ตี โอเค ได้อยู่ เรายังเหลือตัวสับอยู่ครับ อ่ะ ถ้าถ้าแม่งถึกนักก็ปล่อยให้มันยืนไป กูตีจนเกรดเต็มเนี่ยแหละ <laughs> ได้รี vanish gauge ด้วย เออแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะยังไงมันก็ลด
やるな。だが
vanish gauge เราวะ เราได้สับออกอยู่แล้ว
俺の勝ちだな。
ซับ เขียว สวยงาม ตี <laughs> สับตี ลบโอ้ ไม่ทันว่ะ ชิบหายโดนแบบนี้
お前の
น่า อย่าทำแบบนั้นเพื่อน มันไม่ดีเพื่อน เลิกคิดซะเถอะ <laughs> ไม่ทันหรอกครับ
ああ、おい。
เมนครับ รัด
フィニッシュフラッシュ。
うわ、たくさん殺した。